แล้วเขาไม่มีเพลง
สามารถเต้นรอได้
เขาบอกให้รอเพลงเบากันเขาไม่ปิดเพลง
เขาบอกให้แม่
อันนี้เขาเบาให้เราอย่าง
จ้า
โอเค
เริ่มเลย
โอเคค่ะทุกคนงานวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
โครงการไอคอนสยามเป็นไงบ้าง เริ่มเลย
เอาจริงก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงก็เป็นงานส่งงานงานแรกของเราเพราะปีที่แล้วเรายังเป็น trainee อยู่เรายังไม่ได้แบบมาออกงานเราก็แบบได้แค่ฉีดน้ำอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราก็แบบมาเจอแฟนแล้วก็ได้มาฉีดน้ำแบบเล่นกับแฟนๆก็ หวังว่าจะสนุกแน่นอนแล้วก็มันแน่นอนแล้วเปียกแบบชุ่มฉ่ำ
แสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเปียกเลยแฟนๆฉีดได้
แน่นอนครับผมมีอุปกรณ์แล้ว
ใส่ชุดมาขนาดนี้แล้ว
เหลือปืน
เหลือปืนเหลือปืนอย่างเดียวปืนนะ
ขัดเลย
แล้ววันนี้เนาะวันนี้เราเตรียมโชว์อะไรมาบ้างเอ่ยอ่ะ
อ่า
ก็ต้องรอดูนะอันนี้เดี๋ยวจะโชว์แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวก็โชว์แล้วเดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
สำหรับโชว์ปีนี้มันสำหรับโชว์วันนี้มันความแตกต่างโชว์ยังไงอ่ะ
คือมันเป็นช่วงช่วงเวลาเดียวในในปีครับที่เราสามารถมีโอกาสได้โชว์ไปด้วยเล่นน้ำแบบไปด้วยได้ก็แบบมันพิเศษมากๆจริงๆเอ่อแน่นอนครับ
เปียกไหมวันนี้เปียกไหม
แต่ว่าส่วนใหญ่มาเนี่ยก็ต้องเป็นเพลงแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะกันนะเออพวกเราโจ๊ะหรือเปล่า
โจด้วยตัวเองโจโจโจด้วยตัวเอง
เรา
โจ้ด้วยตัวเองเลย
จินวุกจินวุกสงกรานต์ของจินวุกสงกรานต์แรกหรือเปล่าเอ่ย
เออจริงๆผมอยู่ไทยมานานแล้วครับก็เลยตอนเด็กๆก็เคยเล่นสงกรานต์อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมาเล่นจริงจังมานานแล้วครับ
วันนี้จริงจังแค่ไหนคะ
วันนี้เต็มแม็กซ์ฮะเต็มที่เลย
สุ
อ่ะอ่ะเน็กเน็กวันนี้เราจะโจ๊ะแค่ไหน
อืมโจ๊ะแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ตอน ไม่เอาดีกว่าก็เอาจริงคือผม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 ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์เลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะลองลองเอาให้เต็มที่แล้วกันครับผมใช่
นะคะมีมีใครที่วันนี้รู้สึกว่าไม่อยากเปียกหรือเปล่า
ไม่มีนะมีแต่คนบอกอยากเปียก
ไม่น่ามีไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดแต่แต่ชุดพร้อมไหมพร้อมแบบเปียก
พร้อมแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราเราโชว์โชว์เสร็จไงโชว์เสร็จแล้วเราเปียกกัน
จริงๆมันอยู่ที่ใจครับใจพร้อมมากครับ
จริงๆวันนี้แฟนๆมารอเราเราเยอะมากเลยเนาะมันแฟนๆเยอะแน่นมากวันนี้ครับ มีพูดถึงแฟนไหมครับ
พูดถึงแฟนๆที่เติมว่าเขามารอเราที่วันนี้จะมาฉีดน้ำเราแล้วอ่ะอ่ะคุณพลแล้วกันลูก
ครับก็เอาจริงแต่วันนี้มา sound check ใช่ไหมฮะก็เห็นแต่ว่าเอ้ยวันนี้วันนี้ผมมัดจุกด้วยนะนี่
เออเอาวันนี้
อะไรหันข้างข้างข้าง
อ่าก็แบบว่าอยากอยากผมเขาเรียกอะไรเห็นแฟนๆมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแบบว่ามาดูพวกเรา sound check อะไรเงี้ยก็แบบทนแดดทนอะไรมากแล้วบอกว่าบอกเลยว่า ถึงเมื่อเราโชว์เมื่อไหร่ บอกเลยว่ามันแน่ๆครับผม
จะทำให้รูปแบบการโชว์ต้องเปลี่ยนไปมาต้องโชว์กลางสายน้ำเพราะว่าต้องยิงน้ำ
คือถ้าผมพูดตัวนี้มันจะไม่สนุกไงพี่ต้องรอดูดีกว่า
ก็คือทุกคนเล็งมาที่ขุนพลได้เลย
ได้เลยพี่แล้วผม
พูดแล้วนะ
ได้แล้วผมเล็งเล็งน้องไทยต่อ
blocking อยู่ข้างพี่เลยประเด็นอ่ะ
เราฝากการสงกรานต์ที่ไอคอนสยามกันหน่อยดีกว่าค่ะให้แฟนๆมา
ได้ครับ
ไป
ฝากงานไอคอนสยามจำชื่อได้จำชื่อได้
อ๋อโอเค ครับฝากงานไอคอนสยามนะครับ เพราะว่าไอคอนสยามเนี่ยจัดเต็ม กับงานไอคอนสยามมหาสัจจารย์ เจ้าพระยามมหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่คนเกาหลีนะครับ
ครับ คือจริงๆช่วงสงกรานต์มันเป็นช่วงพักผ่อนของคนเลยนะแต่เป็นบัสต้องมาทำงานความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอะ
หรือว่ามีใครหนีไปพักผ่อนมาแล้วหรือเปล่าก่อนจะมางานนี้อะไรอย่างนี้เช่นเช่นอ่ะน้องภูไปไหนมาหรือเปล่าลูก
ครับ ล่าล่าสุดคือจริงๆเราเราไปถ่ายงานท่องเที่ยวมาใช่รายการท่องเที่ยวก็ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูรอดู
เกือบแล้วก็คือจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าไปซุ่มถ่ายทำกันมา
ใช่
คือเราเรากลับมาแล้วก็มาดูที่นี่กันต่อเลยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เจอแฟนๆมาสักพักหนึ่งกลับมาได้เจอแฟนก็ดีใจ
ร่วมครึ่งเดือน
โอเคเห็นว่าล่าสุดนี้เรามีไปตังมาใช่ไหมคะไปไปบาลีกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าบ้านยังไงบ้างคะต้อนรับขับโซ่
ไหนพี่พูดภาษา
ก็ผมก็ลูกเฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นหนึ่งผมเหนื่อยแล้วไม่ได้แล้วผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับไปที่บ้านอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้ดีใจกว่าเพราะว่ามีเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดคนอ่ะไปด้วยอ่าแล้วก็ได้ไปแบบ ไปที่ไหนนะเราไปที่ไหนแล้วนะสวนน้ำเพียงสวนน้ำเพียงสวนน้ำเพียงเป็น
อำเภอเมือง
เมื่อก่อนเป็นสถานที่ที่แบบผมมาไปบ่อยแล้วแบบผมมาขับรถผ่านบ่อยเอออะไรอย่างงี้แล้วแต่วันนี้ดีใจที่เพื่อนอ่ะเฮ้ยไม่ใช่วันนี้ดิวันนั้นดีใจที่เพื่อนได้ไปไปไปเยี่ยมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเลือกไปที่จังหวัดตรัง
อะไรนะ
ทำไมเลือกไปที่จังหวัดตรัง
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องรอดูในรายการ เพราะว่ามันก็หลายจังหวัดเลยฮะ
เฮ้ย
ตายละตายละอะไรอะ
หลายอำเภอหลายอำเภอ
หาหาไปมาเจ้าเจ้าบ้านเขาดูแลเราดีไหม
ก็ดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยอมยอม
อิ่มหนำสำราญ
ทีมดูแลผมไม่ค่อยดีแต่ว่าบ้านพีมดูแลผมดีมาก
แต่ว่าเรามากไปกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวเราดู
พีมแบบแย่งผมกินเยอะ
อ่าแต่ว่า
กินพอแต่ไม่ต้องละเอียดเยอะ
อร่อย
กินอะไรไม่รู้กินอะไรไม่รู้
อาหารอาหารอะไรอร่อยอร่อยสุดที่ตรัง
โอ้ต้องเป็น
หมูหมูไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้นั้นไงที่กลมๆอ่ะ
อะไรอ่ะลูกชิ้น
อะไรไม่รู้ไม่รู้กัน
อ่ะคอปเปอร์คอปเปอร์อาหารอาหารที่ตรังอะไรอร่อยมากไหน
ที่ตังเหรอโอ้แน่นอนเลยครับ ก็ต้องเป็นเขาชาอยู่แล้ว
เคยไปเหรอ
เอ้าก็ไปไงตอนนั้นไปด้วยกันสิบสองคนเลยครับ
เฮ้ย
เอา
เออ
หลุด spoil นะ
spoil หรือเปล่า
ตรงนี้ก็ห้ามพูดนะเมื่อกี้เขาบอกซิประเด็นอย่าพูดนะ
เดี๋ยวจบที่ข่าวเราจบเราจบที่ข่าวโอชาพอแล้วเนี่ยเราเอาสงกรานต์ดีกว่า
ชามาไปเขาชามา
เอาไปเขาโอชาเอาสงกรานต์เลยสงกรานต์
อร่อยอร่อย
อะไรออนเมื่อไหร่
อะไรอะไรอร่อยอร่อยสุด
อร่อยแล้วชอบไม่เคยกินหมูฮ้องเลยแต่ว่าได้ลองกินหมูฮ้องมาก็อร่อยดีครับ
อะไรนะ
หมูฮ้องครับหมูฮ้อง
กินทุกที่เลยครับ
ทำไมเป็นครั้งแรกของเอเหรอที่ได้ได้ชอบหมูฮ้อง
เหมือน ไม่ไม่เคยกินเลยครับเพิ่งได้เคยกินครั้งแรกเนี่ยตอนไปภาคใต้
รสชาติมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
มันแบบเป็นหมูแบบ
พะโล้พะโล้
พะโล้แล้วมันเหมือนนุ่มๆเป็นหมูแบบว่า
สาม
สามชั้นเออใช่
แล้วอย่างนี้แสดงว่ากลับมาที่กรุงเทพแล้วต้องมีต้องแบบให้ใครทำให้กินหรือเปล่า
อ๋อก็
ใจขนาดนี้
กินที่ร้านอาหารก็ได้ครับ
ชาวบ้านชาวบ้านเอ้า
ใช่ใช่ใช่กระทิง
เราไปที่นู่นเรามีโอกาสเจอ
ดีดีดีชอบชอบ
เราไปที่นู่นเรามีโอกาสเจอแฟนคลับบ้างไหม
อ๋อ ก็เจอตอนไปอะไรนะ
ตรัง
ตอนไปตรังตอนที่เราไป
busking
busking ไปโชว์ไปโชว์เต้นที่ตรังครับ
กระแสการต้อนรับของที่นู่นเป็นไงบ้างแฟนคลับมาที่นู่น
ก็รู้สึกรู้สึกดีมากที่แบบว่าเราไปถึงตรังแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบว่าเขาจะ support เราอยู่ที่ตรังด้วย
ใช่คือเราไม่ได้บอกเขาก่อนไงว่าเราจะ busking ครับเราแบบไปเรียกว่าอะไรหาเสียง
เฮ้ย
ไม่ไม่มันมีคลิปที่มันมีคลิปอยู่
อ๋อ
ไปประกาศเห็นไปแล้ว
เออประกาศประกาศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดอีกแล้วอย่างงี้ไง
เออ
พี่อาจารย์จากนอกจากว่าไปที่ตรังแล้วเรามีไปไหนมาอีกบ้างหรือเปล่า
เอาไปไปทะเลครับทะเล ไปเที่ยวครับไปทะเลบ้างไปกินข้าวบ้างไปกินไข่เจียวกินเออไปเที่ยวครับ
อ่าไข่เจียวนั่นแหละ
ไข่เจียวการไปพักผ่อนไปทำงานด้วย
อ๋อเป็นการพักผ่อนกับทำงานได้สองอย่าง
คู่นะคู่ครับ
อ่ะอ่ะ
วินวัน
น้องมาร์คเนาะเป็นยังไงบ้างเราสู้แดดแค่ไหนเห็นว่าเห็นในคลิปที่แบบมีแฟนๆอะไรนะไปตามเชียร์อะไรเงี้ยเออเห็นแดดแรงมาก
สู้แดดแค่ไหนล่ะ
คนแดดทะเล
แดดหาทะเลนี่แล้วเนี่ยการนี่แล้วก็ไม่กลัวแดดแล้ว
ก็คือสู้ได้ตลอด
ครับสู้สู้สู้ทุกงานสู้
โอเคอ่ะเห็นมีคนบอกว่าคุณมีไปเชียร์แอบเชียร์ไดท์มาด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าวันเดบิวต์นะครับผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมไม่สบายใช่ไหมครับผมก็เลยกลับมาก็เลยอยากอยากไปอยากไปดูครับอยากไปดูเป็นครั้งแรกดูว่ารับงานแล้วเป็นยังไงเก่งมากทุกคนเก่งมาก
อ่าก็คือแฝงตัวไปแฝงตัวไป
แฝงตัวไปครับตอนแรกตอนแรกคือผมกะจะแบบแอบดูเนียนๆนะครับแอบดูข้างบนแต่ว่าที่บอกว่าเออลองลองลองลงมาดูข้างล่างดูสิก็ แล้ววันนั้นคือผมใส่เสื้อกล้ามไปใช่ไหมครับแล้วก็เลยหาเสื้อคลุมไปแล้วก็มีเสื้อคลุมอยู่หลังเวทีพอดีก็เป็นสีเขียวนีออนนะครับเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวขอให้เอ่อเน็กเน็กโน้ฝากงานแล้วเดี๋ยวให้อลันอวยพรสงกรานต์ด้วยแล้วกันนะคะอ่ะเน็กฝากงานของรัฐหน่อย
ฝากงานนี้
ฝากงานรัฐว่า
ต้องฝากอะไรอวยพรวันสงกรานต์เลยก็ได้ตัวแทนเลย
โอเคอ่ะ
อ่ะให้อลัน
อ่ะอลัน
เอาอลันอลัน
ปีใหม่ไทย
เชิญ
ครับเชิญครับเชิญ
น้องฟี่ครับน้องฟี่น้องฟี่
พรไทยอะไร
ครับผม
เน็กอวยพร
อวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์
ปีใหม่
ทุกคนครับก็เป็นเกียรติทุกคนครับอย่าอ่ะทุกคนครับก็สงกรานต์นี้นะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ใครเดินทางกลับบ้านไปก็ขอให้เดินทางอย่างเอ่อสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ใครมาสนุกกับพวกเราวันนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้เรามีโชว์สนุกสนุกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะเล่นน้ำจัดเต็มกับทุกคนมากๆครับเพราะว่าพวกเราก็ทั้งสองคนไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว แล้วก็เอ่อเป็นครั้งแรกที่จะได้ได้เล่นน้ำกับแฟนๆด้วยก็เรามาเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีกันครับ
ครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุก enjoy กับอ่างานปีนี้มากๆครับผมก็ทำอะไรก็ระมัดระวังแล้วก็ทำด้วยความปลอดภัยเสมอนะครับรักทุกคนครับ
ครับรักทุกคนนะครับ
อยากอยากโดนฉีดน้ำครับอยากโดนฉีดน้ำ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปชิ้นนี้กันลูก
ถ่ายรูป